มื้อนี้ก็สิพานางมากินข้าวเด้อครับสองคนนางกินต้มปลาเด้อครับ คุณพ่อเป็นคนทำแซ่บแซ่บพี่น้อง น้องมายก็กินเด้อ ซูดน้ำแล้วค่ะ ร้อนเลย น้องมายร้อนเลยครับ ต้มปลาร้อนร้อนน้องมิ้นก็กำลังสิจกข้าวกินเด้อ จกข้าวจ้ำน้ำต้มปลานะครับแซ่บแซ่บ นางก็สิกินกันอยู่สองคนนะครับ นางสิกินเองแต่ละมื้อบ่ได้ป้อนนะครับ นางสิกินกันอยู่สองคน จะทำแบบนี้ทุกมื้อเลย จะให้นางกินก่อน พ่อแม่ค่อยกินทีหลัง ครับแซ่บแซ่บเด้อต้มปลาสูตรคุณพ่อ
เออจ้าสู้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 จ้าเขาหา